พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
ใคร DPS อะเคลียร์หมีออกเคลียร์หมีออก
ถอยเสาหน่อยครับถอยอีกถอยอีกถอยอีกถอยเสามา
เหลือพี่โอ้โห
ถอยเสามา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 
มันอ้อมมาเยอะแล้วลงมาแล้วนะบนเขา
พี่ถอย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 เสามาถอยเสามาถอยเสามา ถอยมาถอยมาถอยมา
เสาสุดก็เสาสุดก็อ้อม
จะบอมนอตอีท5 4 3 2 1เอาบอมเร็ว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  ถอยครับถอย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 
ข้างหลังลงมาแล้วนะบูเตอร์ลงมาแล้วข้างหลังระวังนะ
ใส่เสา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 มาใส่เสา วอล์กเสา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 ว
DPS กดออกให้หน่อยบูเตอร์อ่ะอย่า
วอล์กเสามา วอล์กเสาวอล์กเสาวอล์กเสามา วอล์กเสามาวอล์กเสามา วอล์กเสามาอีกวอล์กเสามาวอล์กเสาวอล์กเสาวอล์กเสามาจะบอมในอีก5 4 3 2บอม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 สวยครับสวยสวยต้องได้ต้องได้สวยสวย
อุ้ยอย่าถอยมาอย่ายืนค้ำอย่ายืนค้ำ
เสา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 ไม่ต้องรูดไม่ต้องรูดเสาเสาใจเย็นๆ
แดงแดงวางแบง
กูเนี่ยใจเย็นๆเสาเสามาเสามาเสาโฮรอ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 ยูอัพยูอัพ
ยูอัพหน่อย
โฮรอโฮรอโฮรอยูอัพยูอัพ
โก้มาทางซ้ายหน่อยไม่ถึง
โฮรอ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 ไปมันออกไปให้หมด
ฮิวเกลซิกเกอร์เราหน่อยฮิวเกลซิกเกอร์เราหน่อย
5 4 3 2 1บอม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 ทางบนอ่ะทางบนอ่ะทางโชกบนอ่ะพี่สวยสวยสวยมากครับสวยสวยกับเสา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 
แล้ว
ไก่ออกหมดไก่ออกหมดไก่มันออกหมดไก่มันออกหมดกับเสาแล้วไก่มันออกหมดกับเสามากับเสาแล้วไก่มันออกหมดไก่มันออกหมดไก่มันออกหมดกับไก่มันออกหมดกับเสาแล้วไก่มันไก่มันไก่มันกับเสาแล้วไก่มันแผ่วแล้วมันแผ่วแล้วกับเสาแล้วไก่มันไก่มัน5 4จะบอลอีก5 4 3 2ในรูโชกในรูโชกเห็นไหมในรูโชกในรูโชก
ซ้ายมือซ้ายมือ
สวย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 เอาให้ตายสวยสวยกลับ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 เสากลับเสากลับเสากำเสากำเสากำเสาเราเป็นไอ้ดีเป็นดีไงดีเป็นอะไรถอยถอยเสามาถอยเสามา
พอเล่นผมพอเล่นผม
ไก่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 อ่อนหมดไก่อ่อนหมดไก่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 มันอ่อนหมดไก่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 มันออกไก่มันออกไก่มันออกไก่มันออกเดิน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  not wait not ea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 t จะบอม not ในอีก5บนชก4 3 2 1เอาบอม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 ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยลงโชกมาถอยลงโชกถอยลงโชกมาถอยลงโชกมาพี่ถอยลงโชกมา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 
ไอ้คิงเน็ก
โชกมาเด็ดแดงถอยลงมาเด็ดแดงถอยลงมาถอยลงมาให้หมดถอยลงมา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  น้ำลายกระเด็นน้ำลายกระโชดถอยลงมาถอยลงมา
ข้างหลังว่างรู้ก่อนได้นะ
ลงมาถอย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 เสาใส่เสาใส่เสาใส่เสาหนีอวยเลยตัดเยอะกว่าแล้วไงเว้ย ถอยลงมาถอยลง มาถอยลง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 มาถอยมาอีกถอยมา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 ครับไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยวัยรุ่นโหลวัยรุ่นถอยมาเร็ว
ไปหมดแล้วไม่ต้องรู้หรอก
ถอยมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา
ต้องถอยให้เขาวิ่งลงมาครับไม่งั้นเขา
วิ่งลงมาถอยออกมาถอยให้เขาวิ่งลงมา
ไม่งั้นเขาไม่ยอมลงมาคุณถ้าคุณไปค้ำไว้อะ
เราไม่มีหมวกในครับเราเอาไม่ได้เราขึ้นไม่ได้
ถอยมาถอยมาถอยมาเดิน north west ครับขึ้นโชว์ north west มาขึ้นโชว์ north west มา
ฮิวมีครับฮิวมีหมวก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยลงเสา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 เดิน north west ครับ north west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 
ม็อบม็อบพี่อะไรวะ
ถอย
เวนเอาเวนเอาเวนใช่ไหม
มันลง
ถอยลงเสามาเสาเสาโอเคพี่โอเคแป๊บนึงเสามาเสามาเสามา ถอยลงถอยโอไว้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  ใครอ่อนหมดเลยพี่ใครอ่อนหมดเลย
หลังลึกๆเลย
ถอยมาอีกได้นะ
ดาเมจบอม
ถอยลงมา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  ถอยลงมาพี่ถอยไม่อีกครับถอยไม่อีกถอยไม่อีก
มีบอกเขาที่ว่าไงครับ
โก้คุณไปเล่นข้างหน้า
เขาจะแบงเรานะเขาจะแบงเรานะ ถอยเสายาวพี่ถอยเสายาวครับเสายาวไม่เล่นเขาตรงนี้แล้วเขาไม่เล่นกับเราแล้วถอยลงมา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 
อย่าอยู่ก้อนกันดิ กระจายกระจายกันหน่อย
หมอตั้มหน่อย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 จะไปเอามันเร็วๆหมอตั้ม
หมอครับหมอครับ
ด่วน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 หมอด่วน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 วิ่งวิ่ง north west ครับ north west north west
เขาโดนหลังเข้าไป
north west north west
เขาโดนหลังเข้าวะ
north west
เขาโดนหลังเข้าเขาโดนหลังเข้า
เข้าแบอยู่ข้างล่างนี่
ดิดเมาส์ดิดเมาส์ดิดเมาส์ตรงโชกดิดเมาส์ตรงโชก
เขาโดนหลังเข้าเขาโดนหลังเข้าเขาโดนหลังเข้า
เนเจอร์
เขาโดนหลังเข้าเขาโดนหลังเข้าเขาโดนแฟน
5 4 3 2 1แล้วบิ๊กแท็ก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 สวยครับสวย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 
ออกโจ๊กก่อนโจ๊กก่อน
ไข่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 อ่อนหมดไข่อ่อนหมดสวยสวยสวยไข่อ่อนหมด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 สวยครับสวยสวยสวยพี่
รู้ขึ้นมารู้เลยรู้ได้แล้วรู้ได้แล้ว
เดิน north east เดิน north east เดิน north east เดิน north ตาม north east มาตาม north east มา north east north east มา
ฝากรู้เลยนะข้างหลัง
มา north east มาเร็ว north east หน่อยเร็วๆหน่อยไวๆหน่อยเฮ้ยเด็กอยู่ข้างหน้า
รูทก็ได้นะ
เร็วเร็วเร็วห้าจะบอมจะบอมห้า
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต่อยต่อยต่อย
เขาหนีหมดเลยเขาหนีหมดเลยเร็วเร็วไล่เลยไล่เลยมันไม่มีอะไรแล้วไล่เลยรีบไล่
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
อยู่ขวาเยอะครับอยู่อีทเยอะอยู่อีทเยอะอยู่อีทเยอะ
โอเคอยู่อีทเดินอีทครับ
ตรงนี้
เยอะอยู่อีทเยอะ
ตรงนี้แบตรงนี้
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
ใครไปพี่ใครไปค่อยๆ
วิเซอร์ดันขึ้นมาเลยได้นะครับมันไม่มีอะไร
ครับ ตรงไหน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 
ไม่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  cancel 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 คือ
หมดเขาแตกแล้วเขาแตกแล้วเขาแตกแล้วข้างหน้าแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วครับ คุณแบร์
ระวังนะ
regroup regroup ข้างล่างไหน regroup
แตกหมดแล้วข้างหน้าแตกหมดแล้ว
ไล่เลยแบ
ไล่เลยไล่เลย
ไล่เลยคุณแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงนี้
อยู่ตรงนี้กัน
ตัวหนึ่ง แตกแล้วครับแตกแล้วไล่เลยแตกแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว